เออจะบอกว่า เออเดียน่าเนี่ย เออทำธุระเสร็จแล้วอะเดียน่าขอตัวก่อนแล้วกันนะ ไปแหละ <laughs> ได้โอกาสแล้วจัดการล็อกประตูเลยนี่ล็อกยังไงล่ะเนี่ย โอเค ล็อกแบบนี้นะ <laughs> นี่ลูลี่ โอเคไหมเนี่ยทำไมเธอถึงมาทำงานหนักขนาดนี้ล่ะลูลี่ โอเคค่ะเจ้านาย ลูลี่ไม่เป็นอะไรนะคะ เจ้านายไม่ต้องห่วงลูลี่ ลูลี่ ตอนเนี้ยเออฉันจะบอกว่ามันหมดเทศกาลวันฮาโลวีนแล้วว่า เธอจะเก็บเหรอ ใช่ค่ะเจ้านาย ลูลี่เห็นว่าหมดฮาโลวีนแล้วนี่ ก็ต้องเก็บสิคะ เฮ้อฉันรู้สึกว่าฉันเป็นห่วงเธอมากเลยนะลูลี่ ไหวหรือเปล่าเนี่ย ทำใจเธอนะ นะนะนะ เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวฉันไปคุยกับแซนให้เอาไหม เออเจ้านายคะ อย่านะคะ อย่าไปคุยกับแซนเด็ดขาด ลูลี่ไม่โอเคอะลูลี่ไม่อยากพบเจอแซนอีกแล้ว ไม่น่ารู้จักกันเลย <laughs> ลูลี่ ไปไหนอะ <laughs> ไม่น่ารู้จักกันเลย ลูลี่ ไปไหน <laughs> อ้าว ลูลี่ เดี๋ยวทำไมวิ่งไปแบบนั้นล่ะนั่น แล้วตอนนี้ก็ค่ำแล้วด้วยอ้าแซนทำไมต้องทำแบบนี้ด้วยนะ ฉันอุตส่าห์ดีกับนายขนาดนี้ แต่ดูนายสิ นายทำฉันเจ็บมากเลย แซน เอาไงดีเนี่ย ถ้าเกิดแซนไม่รักฉันแบบนี้ แล้วฉันจะทำยังไงดี ฉันจะทำยังไงดี เฮ้ย ต้องคิด คิดหาวิธี คนอย่างเดียน่าเนี่ยนะ ไม่ยอมเด็ดขาดอะรู้สึกว่าฉัน เริ่มจะคิดออกแล้วแหละ <laughs> รับรองว่าแซนกับลูลี่ไม่มีทางรักกันได้ฮ่าเสียใจด้วยนะ ที่ต้องมาเจอคนแบบฉัน <laughs> เฮ้ย ลูลี่นะลูลี่ เป็นอะไรอีกก็ไม่รู้เนี่ย ฉันยังไม่ทันทำอะไรให้เลย เฮ้ย เอาไงดีเนี่ย หรือว่าจะกลับไปง้อดี แต่ว่าถ้าเกิดกลับไปง้อ แต่ลูลี่ก็ไม่คืนดีกับเราเหมือนเดิม เราจะเสียหน้าไหมเนี่ยทำไมขี้งอนขนาดนี้นะลูลี่ เอ้ย ฉันจะทำยังไงดีเนี่ย คิดแล้วก็เศร้า เอ้ย เฮ้ย เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยไปง้อลูลี่แล้วกัน คุณนิวคะ คุณนิว คุณนิวอยู่บ้านไหมคะ คุณนิวคะ เอ๊ะ มีใครอยู่บ้านไหมเนี่ย เดี๋ยว ใครอะเอ้า เดียน่าเหรอ กลับมาทำไมเนี่ย ไหนบอกว่าเธอลาออกไปแล้วไง คุณนิวคะ คือว่าเดียน่าเนี่ย อืม จะมาหาลูลี่นะคะ ลูลี่อยู่หรือเปล่า เออ ลูลี่ไม่อยู่หรอกนะ คือว่าลูลี่เนี่ยอาจจะกลับไปบ้านเขาอะ ฮะ ลูลี่มีบ้านด้วยเหรอคะ มีสิเดียน่าทำไมเหรอ คือว่าเดียน่าแค่อยากมาทักทายลูลี่นะคะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เธอจะมาทักทายอะไรลูลี่ ก็ในเมื่อเธอไม่ถูกกับลูลี่นี่ เป็นอะไรหรือเปล่าเดียน่า สมองกระทบกระเทือนหรือเปล่า คุณนิวคะ แบบนี้ว่าเดียน่าปะเนี่ย เดียน่าไม่ได้สมองกระทบกระเทือนสักหน่อย เอาเป็นว่าถ้าเกิดลูลี่ไม่อยู่ เดียน่าก็ขอตัวก่อนแล้วกันนะ ไปก่อนนะคะ คุณนิว ฮึมไม่อยู่เหรอ ไปไหนเนี่ย หรือว่าคุณนิวโกหกเรา เป็นไปไม่ได้ที่ลูลี่จะไม่อยู่ เอ๊ะ เดียน่ามีท่าทางพิรุธนะเนี่ย เฮ้ย หรือว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นไม่ดีกับลูลี่ปะเนี่ย เอาไงดีเนี่ยเฮ้ย ต้องไปตามหาลูลี่แล้วเนี่ย เอ๊ะ ฉันต้องหาบ้านลูลี่ให้เจอให้ได้ ลูลี่อยู่ไหนนะ ถ้าลูลี่อยู่บ้านจริง ๆ มันก็ดีสิ <laughs> เข้าแผนการเราเลย เอ๊ะ อยู่ไหนนะ หาในแท็บเล็ตก็ไม่เห็นมีเลย เอ้ยเอ้ยนี่ไง ที่อยู่ลูลี่ เอ้ย เจอแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะว่าบ้านหลังนี้ เฮ้ย อะไรมันจะโป๊ะเชะขนาดนี้ บ้านหลังนี้จริงเหรอเนี่ย โอ๊ยให้ตายเถอะ <laughs> เสร็จฉันแหละลูลี่ <laughs> เฮ้ย ไม่มีกระจิตกระใจทำอะไรเลยอะ นี่ฉันอกหักเหรอเนี่ย นี่เป็นการอกหักครั้งแรกของฉันเหรอ ทำไมความรักครั้งแรกของฉันมันต้องเป็นแบบนี้ด้วยนะ ให้ตายเถอะ ฉันไม่อยากเชื่อเลยว่าฉันจะอกหัก <laughs> ไม่อยากจะเชื่อเลย ลูลี่ ลูลี่อยู่หรือเปล่าวะลูลี่ เอ๊ะ เสียงที่คุ้นเคย เสียงนี้นี่มัน เสียงเดียน่านี่นา แล้วเดียน่า มาอะไรที่บ้านเราเนี่ย แล้วรู้ได้ไงว่าเราอยู่นี่ เฮ้ย นี่ ให้ตายเถอะ เดียน่า นี่เธอมาทำไมอะ แล้วรู้จักบ้านฉันได้ยังไงหวัดดี ลูลี่ ขอฉันเข้าไปหน่อยได้ไหมอะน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 ะฉันไม่ทำอะไรเธอหรอก ขอฉันเข้าไปหน่อยนะ โอเคป่ะ ฉันมีเรื่องจะคุยกับเธอ นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดียน่า นี่เธอมาดีปะเนี่ย ถ้าเกิดเธอมาไม่ดีเธอกลับไปเลยนะ ปกติเธอก็ไม่ถูกกับฉันนี่ จะมาบ้านฉันทำไมอะ ฮะ เดียน่า ฉันขอไม่เปิดประตูให้เธอแล้วกันนะโหลูลี่ ลูลี่ทำไมใจร้ายกับเดียน่าแบบนี้น่ะ ขอเดียน่าเข้าไปหน่อยนะ เดียน่าสำนึกผิดแล้ว แล้วอีกอย่างหนึ่งคือ เดียน่าจะบอกว่าเดียน่ากับแซนอะไม่ได้เป็นอะไรกันนะ จะมาบอกความจริงให้ลูลี่ฟังไง ขอเดียน่าเข้าไปหน่อยนะ อะไรกันเนี่ยยายนี้พูดจริงเหรอ เอาไงดี จะให้เข้ามาหรือไม่ให้เข้าดีนะ แต่ก็ช่างเถอะ ให้เข้ามาแล้วกัน นี่ ลูลี่ ขอบใจมากเลยนะ ที่ให้เดียน่าเข้ามา ไม่เป็นอะไรหรอก เธอจะพูดอะไรก็พูดมาเลยเดียน่า คือเดียน่าจะบอกว่า อืม เดียน่านี่นะ กับแซนอะเราไม่ได้เป็นอะไรกันจริง ๆ นะ แล้วไงอะ เธอมาบอกฉันทำไมเดียน่า ก็เราสองคนไม่ได้เป็นอะไรกันนี่ ก็มาบอกให้ลูลี่ชื่นใจไง ก็เห็นว่าลูลี่ชอบแซน อุ๊ย ตอนนี้ดีน่ารู้สึกว่าเดน่าเอ่ออยากเข้าห้องน้ำอ่ะ อุ๊ยปวดฉี่ปวดฉี่ นี่ลูลี่ ห้องน้ำอยู่ไหนอะ ห้องน้ำเหรอ อยู่ทางนู้นน่ะ เดินไปก็เจอ โอเค ขอไปฉี่กันนะ อุ๊ยปวดฉี่ปวดฉี่จังเลยยายนี่ท่าทางแปลกๆ มีอะไรหรือเปล่าเนี่ย ชักไม่ไว้ใจแล้วนะปวดฉี่จังปวดฉี่จังปวดฉี่จัง เฮ้ย เฮ้ย ฮะ ใครบอกว่าฉันปวดฉี่ล่ะ ฉันเนี่ยนะ <laughs> จะมาหาลาดเราที่บ้านของเธอ ว่าแต่บ้านของเธอเนี่ย มีตรงไหนที่สามารถขังเธอได้ไหมเนี่ย เอ๊ะ เดี๋ยวนะ รู้สึกว่าในห้องน้ำไม่น่าได้ ขอแอบขึ้นไปชั้นบนแล้วกันนะ เฮ้ย เดี๋ยว มันเป็นชั้นลอยนี่นา เอ้ยให้ตายเถอะ ขนาดห้องนอนยังไม่มีประตูเลยอะ แล้วแบบนี้ฉันจะขังยายนี่ยังไงเนี่ย อย่าบอกนะว่าต้องไปขังในห้องน้ำ เอ้ย ห้องน้ำก็ห้องน้ำ ผิดแผนหมดเรา ให้ตายเถอะ นี่ลูลี่ เอ๊ะ อะไรอีกล่ะ ลูลี่มาดูเดียน่าหน่อยดิ ในห้องน้ำอะไม่รู้เจอตัวอะไรอะฮะ เดี๋ยวนะ ในบ้านฉันไม่มีแมลงนะ อะไรกันเนี่ย อะไรของเธออีกล่ะ มาดูหน่อยสิ อะไรอะไร ไหน แมลงอะ โอ๊ยไม่รู้แหละ เมื่อกี้เห็นแมลงอะเออจะบอกว่า เออเดียน่าเนี่ย เออทำธุระเสร็จแล้วอะเดียน่าขอตัวก่อนแล้วกันนะ ไปแหละ <laughs> ได้โอกาสแล้วจัดการล็อกประตูเลย นี่ล็อกยังไงล่ะเนี่ย โอเค ล็อกแบบนี้นะ <laughs> รับรองว่าเธอได้อยู่ห้องน้ำสมใจแน่ลูลี่ <laughs> ล็อกประตูหน้าบ้านด้วย <laughs> รับรองว่าล็อกสองชั้นแบบนี้กว่าคนจะหาเธอเจอ <laughs> สมน้ำหน้าอย่ามาชอบแซนดีนักอืมนี่ล็อกไปเลย <laughs> ฮ่าสบายใจแล้ว ฮ่าไปดีกว่า ไปหาแซนดีกว่า <laughs> นี่เดียน่า เอ้า เดี๋ยว ประตูล็อกเหรอ เฮ้ย ทุกคน มีใครอยู่เปล่าเนี่ย เอาเฮ้ย ก็มีแค่ฉันอยู่กับเดียน่านี่นา แต่ว่าประตูล็อกอะทุกคน ทุกคน อะไรกันเนี่ย เดียน่า เฮ้ยทำไมเธอมาแสบแบบนี้ ทุกคน แต่ก็ไม่มีใครอยู่นี่นา คุณนิวก็ไม่อยู่เฮ้ยโทรศัพท์ก็อยู่ข้างนอกอ้าฮะอ้าเอาไงดีเนี่ยเอ้ยให้ตายเถอะเดียน่าทำไมเธอร้ายขนาดนี้ เฮ้ยให้ตายเถอะลูลี่ไปไหนเนี่ย สงสัยว่าอยู่บ้านนะเนี่ย เฮ้อเอาเถอะนะ ให้เวลาลูลี่ทำใจหน่อยละกัน ค่อยกลับมาทำงาน เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เอ้ย นั่นแซนนี่นา แซน แซน ฉันเอง เออคุณนิว เออคุณนิวครับ โอ้ คุณนิวมาทำอะไรแถวนี้ครับเนี่ย อย่าบอกนะคะว่าจะมาร้านกาแฟ เปล่าหรอกแซน คือว่าฉันมาตามหาลูลี่น่ะ ลูลี่ไปไหนครับคุณนิว ลูลี่ไปไหน คุณนิวครับลูลี่ออกจากบ้านเหรอลูลี่เป็นอะไรคุณนิวครับ แซนเธอมาขึ้นรถก่อน โอเคครับให้ตายเถอะลูลี่สร้างเรื่องแล้วไหมเนี่ย เฮ้ยว่าแต่ลูลี่เป็นอะไรครับเนี่ยลูลี่หนีออกจากบ้านเหรอเฮ้ยก็ประมาณนั้นแหละแซนฉันน่ะนะไม่รู้จะทำยังไงเฮ้ยฉันน่ะนะจะไปบ้านลูลี่ไงล่ะแต่ว่าฉันเนี่ยจำทางไม่ได้คือไงครับคุณนิวก็ตอนนี้ฉันหลงแล้วนะสิแซนให้ตายเถอะฉันจำบ้านลูลี่ไม่ได้อ่ะเออคุณนิวครับตอนนี้เราวนเข้ามาในเมืองแล้วนะครับผมว่าบ้านลูลี่ไม่น่าอยู่ในเมืองนะใจเย็นดิแซนฉันกำลังนึกอยู่ว่าบ้านลูลี่อยู่ไหน ฉันจำไม่ได้เนี่ยแล้วโทรไปนะลูลี่ก็ไม่รับด้วยเนี่ยคุณนิวครับผมว่าแถวๆนี้หรือเปล่าครับฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้าวอ้าวอ้าว เฮ้ยเดี๋ยวเดียน่าเฮ้ยนี่มันเดียน่านี่เดียน่าเฮ้ย เดียน่าเดียน่าเป็นไรปะเนี่ยเดียน่าเฮ้ยคุณนิวครับเดียน่าเดียน่าเฮ้ยเฮ้ยแซนเดียน่าจริงด้วยอะทำไมเป็นแบบนี้ล่ะแล้วเดียน่ามาทำอะไรแถวนี้ นั่นนั่นดิครับคุณนิวเฮ้ยเดียน่าเป็นไรปะเนี่ยพาส่งโรงพยาบาลเถอะครับโอเคโอเคคุณนิวครับเอาไงดีครับเนี่ยส่งโรงพยาบาลไงแซนเดี๋ยวเธอพาเดียน่าไปขึ้นรถก่อนนะคุณนิวครับเดียน่าจะเป็นอะไรปะเนี่ยฉันก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะไปโรงพยาบาลกันดีกว่าให้ตายเถอะใครจะไปรู้เนี่ยว่าเดียน่ายืนอยู่เอ้ยซิ่งก่อนนะโรงพยาบาลโรงพยาบาลถึงแล้วแซนโรงพยาบาลเฮ้ยโอเคแซนพาเดียน่าเข้าไปเลยหมอหมออยู่ไหนหมอหมอเอ้ยช่วยช่วยเพื่อนผมด้วยหมอเอ้ยให้ตายเถอะเอ้ยหมอเอาหมอไปไหนเนี่ยเฮ้ยหมอแซนเดียน่าเป็นไงบ้างเออไม่รู้เหมือนกันครับเพราะว่าหมอก็ยังไม่ได้พูดอะไรอ่ะเพียงแต่หมอเนี่ยให้เดียน่าเนี่ยนอนดูอาการก่อนนะครับ เฮ้ยให้ตายเถอะแล้วทำไมเดียน่าไปยืนตรงนั้นเลยเนี่ย นั่นดิแซน ฉันน่ะตกใจมากเลยนะ เฮ้ยฉันจะกลายเป็นฆาตกรไหมเนี่ยขับรถชนคนเออคุณนิวครับ เราลืมไปเลยอะ ลูลี่อะลูลี่อยู่ไหน เออนั่นสิแซนลูลี่ล่ะเนี่ยฉันโทรหาก็ไม่มีใครรับเลยนะ เฮ้ยเอาไงดีครับเนี่ยเรายังหาบ้านลูลี่ไม่เจอเลยนะนั่นสิเอาไงดีเนี่ยโอ๊ยคิดหนักจังเลยอะเอาแล้วสิทุกคนรู้สึกว่าตอนนี้สถานการณ์เริ่มตึงเครียดแล้วนะคะเดียน่าได้สร้างวีรกรรมโดยการขังลูลี่ไว้ในห้องน้ำที่บ้านของลูลี่เองด้วยแล้วอย่างหนึ่งคือพี่นิวกับแซนหาบ้านลูลี่ยังไม่เจอนะคะในขณะที่เดียน่าหาเจอซะงั้นเอาล่ะทุกคน เรื่องราวชักวุ่นวายแล้วนะคะในตอนหน้าจะเป็นบทสรุปแล้วนะคะกับเรื่องราวของความรักครั้งแรกของลูลี่จะเป็นตอนจบแล้วนะในครั้งหน้าเอาแหละแล้วก็มาเอาใจช่วยลูลี่ดีกว่าว่าจะออกมาจากห้องน้ำได้หรือไม่นะคะแล้วก็จะสามารถกำราบเดียน่า ยังไงนะเพราะตอนนี้เดียน่าของเราเนี่ยคือแบบโอ้โหสร้างวีรกรรมไว้มากมายแถมมาโดนรถชนด้วยนะทุกคนเอาแหละในตอนหน้ามาลุ้นกันต่อนะคะขอบคุณที่ติดตามกันมานะคะกับเรื่องราวความรักครั้งแรกของลูลี่วันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบายจ้าเฮ้ยไม่มีใครมาช่วยฉันจริงเหรอเนี่ยแม้แต่คุณนิวแม้แต่แซน แม้แต่ใครๆก็ตาม ตำรวจก็ยังดีนะ ไม่มีใครมาช่วยฉันเลยเหรอไปไหนกันหมดเนี่ย ทำไมเป็นแบบนี้นะไม่ห่วงลูลี่กันเลยหรือไงอ่ะ ไม่มีความห่วงลูลี่เลยนะ